สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมนำส่งคุณ มาดูกันสิว่าของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมนำส่งคุณเนี่ยคืออะไรนะจ๊ะโอเคเป็น Random นะพลังงานโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะตรงและอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะถ้าเชื่อตั้งใจชมตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบแต่ถ้าไม่เชื่อให้ปิดคลิปนี้หรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปคลื่นพลังงานของความโชคดีช่องพลังงานบวกนะจ๊ะของช่องเราด้วยนะใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะคะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทุกใบเลยนะคะ ทำจิตให้นิ่งทำใจให้เป็นสมาธิพลังงานใบแรกเป็นพลังงานของคุณนะ ใบแรกเป็นตัวคุณใบแรกเป็นพลังงานของคนที่พบคลิปนี้ไพ่ใบแรกเป็น energy ของคนที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะนี่คือของขวัญ ชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมนำส่งคุณนะของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมนำส่งคุณคืออะไรในตอนนี้นะจ๊ะและพลังงานของคนที่ดูคลิปนี้คือคนที่กำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ มีความรู้สึกว่า กำลังคิดวางแผนคิดเรื่องแบบอนาคตหรือกำลังวางแผนเรื่องการงานหรือกำลังรอคอยอะไรอยู่รอคอยความสำเร็จรอคอยผลตอบรับรอคอยคำตอบหรือรออะไรสักบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือกำลังมีแผน มี plan อยู่ในหัวว่าจะทำมีอะไรอยากจะทำอะไรมีโครงการอะไรกำลังวางแผนที่จะพัฒนาอะไรอยู่นะ นะหรือบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับ ต่างประเทศงานเกี่ยวข้องกับงานต่างชาติต่างประเทศนะหรือบางคนรอบินรอเดินทางก็ได้หรือบางคนรอคนทางไกลติดต่อมาก็ได้นะหรือบางคนก็คือแบบกำลังดีลงานอยู่กับบริษัทของต่างประเทศอยู่ก็ได้นะหรือบางคนทำเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ นะพลังงานตรงไหมล่ะสองไม้มีโอกาสขยับขยายมีโอกาสเติบโต มีการพัฒนาแผนงานนะมีโอกาสที่แบบมันจะได้ในสิ่งที่รอคอยด้วยนะเนี่ยนะดูซิว่าจักรวาลนะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมนำส่งถึงคุณในตอนนี้โอ้แน่นอน Judgment เป็นพลังงานของคนที่ดวงเปิดเป็นพลังงานของ ผลของการกระทำนะเขาบอกว่าถ้าขึ้นมาแบบนี้ใครที่รอคอยอะไรอยู่เนี่ยคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยนะบางคนหลายๆคนรอคอยความรักรอคอยคนรักอยู่หรือเปล่าหรือบางคนรอคอยคำตอบอยู่หรือเปล่าหรือบางคนก็คือแบบ ถ้าเรื่องงานก็คือมีโอกาสที่เกี่ยวกับดวงคุณเปิดอะนะดวงคุณเปิดนะสิ่งคือคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่รอคอยคุณกำลังจะสมหวังในสิ่งที่คุณเขาเรียกว่าฝันหรือหวังเอาไว้ในสิ่งนั้นโอ้โหพลังงานดีนะไพ่ Judgment นะกฎแห่งกรรมผลของการกระทำคุณงามความดีนะหรือเหมือนเทวดาแบบส่งบุญมาให้แล้วนะเทวดาส่งบุญมาให้แล้วเทวดาส่งสัญญาณมาให้แล้วเบื้องบนส่งสัญญาณมาให้แล้วว่าเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณร้องขอสิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณฝันเนี่ยคุณกำลังจะได้แล้วนะ นะพลังงานดีอยู่พลังงานดีอยู่นะจักรวาลนะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมส่งให้คุณในช่วงนี้ห้าเหรียญ ให้ห้าเหรียญบางคนช่วงนี้ นะคุณแบบรอคอยเรื่องการเงินอยู่แหละนะ บางคนรอคอยเรื่องการเงินอยากได้เงินอยากมีเงินเพิ่มนะหรือไพ่ห้าเหรียญบางคนก็เกี่ยวกับเรื่องแบบ ช่วงนี้เหงาเศร้าอยากมีแฟน คุณมีโอกาสได้ใครรอคอยแฟนก็มีโอกาสได้แฟนใครรอคอยเงินก็มีโอกาสได้เงินหรือบางคนมีโอกาสได้ทั้งแฟนได้ทั้งเงินประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะ นะใครเหมือนกับว่ากลัวเงินไม่พอใช้กลัวเงินแบบหมุนไม่ทันกลัวเงินที่มันจะขาดมือกลัวเงินมันติดขัดอะไรอย่างเนี้ยนะ นะคือเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมีนะคุณรอคอยอะไรสิ่งนั้นคุณกำลังจะได้นะ นะจักรวาลบอกว่าเธอไม่ต้องเหงานะไม่ต้องหมดหวังนะไม่ต้องเศร้านะไม่ต้องท้อแท้นะไม่ต้องรู้สึกว่ามันขาดแคลนอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะ นี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมส่งให้กับคุณเนี่ยสี่เหรียญห้าเหรียญสี่เหรียญ แน่นอนหลายๆคนเลยคิดเรื่องเงินรอคอยเรื่องเงินกลัวเงินไม่พอกลัวหาเงินกลัวได้เงินไม่ทันใช้กลัวเงินไม่พอใช้หรือว่า กลัวเงินแบบได้มาแบบไม่ทันในสิ่งที่จะต้องใช้และมันจะมาทันไหมจะได้ทันไหมอะไรประมาณเนี้ยทายให้เลยว่าจะทันทายให้เลยว่าเงินกำลังมาทายให้เลยว่าจะได้จะทันนะจ๊ะ ดูหน่อยดูหน่อยสิจักรวาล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 เนาะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมพร้อมส่งให้กับคุณ The High Priestess ช่วงนี้มีเสน่ห์ช่วงนี้จะมีคนแอบชอบมีคนแอบรักมีคนแอบปลื้มช่วงนี้เซนส์จะแรงช่วงนี้แบบลางสังหรณ์จะแม่นยำแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบแรงดึงดูด แรงดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันรุนแรงมากอาจจะมีเข้ามาแบบมีแรงดึงดูดเรื่องแบบเนี้ยเรื่องแบบความรักเรื่องความสัมพันธ์แรงดึงดูดแรงเสน่ห์ดึงดูดอ่ะมีคนชอบมีคนแบบอยากเข้าใกล้นะแล้วก็ช่วงนี้ใครเป็นหมอดูใครเป็นพ่อหมอแม่หมอแม่นแม่นเหมือนตาเห็นเลยเซนแม่นลางสังหรณ์แม่นดูดวงแม่นนะ นะศึกษาอะไรอยู่ ศึกษาอะไรอยู่นะกำลังศึกษาเรียนรู้อะไรอยู่สิ่งนั้น กำลังจะดีขึ้นกำลังจะสำเร็จนะกำลังจะแตกฉานนะแล้วอีกอย่างหนึ่งต้องบอกเลยอะไรที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจรู้สึกไม่สบายใจอะไรที่มันคลุมเครือขมุกขมัวหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องเก็บซ่อนแอบไว้เป็นความลับอะไรประมาณนี้ นะความมีความลับที่อยู่ในใจ อะไรประมาณนี้นะ นะดูเหมือนว่ามันกำลังจะโล่งโปร่งมันกำลังจะโล่งใจกำลังจะมีเรื่องให้คุณแบบรู้สึกเบาใจโล่งใจเกิดขึ้นของขวัญชิ้นงามนะเธออย่าทำตัวลึกลับนะบางครั้งเธอแบบลึกลับจนแบบมีคนอยากค้นหา ในตัวเธอว่ามันมีอะไรเธอมีดีอะไรฉันอยากรู้อยากค้นหาอะไรอย่างนี้ ดูซิดูซิดูซิมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของเธอด้วยของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณเร็วๆนี้คืออะไรอีก10ไม้งานเยอะงานจะเยอะออเดอร์จะเยอะลูกค้าจะเยอะ นะสิ่งที่ใครกำลังรอดีลงานอยู่หรือว่า ปิดจ็อบงานใหญ่หรือว่าใครรอแบบโอ้งานเนี้ยงานใหญ่เนี้ยจะหลุดมือหรือจะได้อะไรเงี้ยฉันจะได้ไหมงานชิ้นเนี้ยหรือว่าจะหลุดมือจะได้แบบคู่แข่งจะได้หรือเปล่าฉันทายให้เลยเธอจะได้เธอจะได้นะอะไรที่เธอรู้สึกเหนื่อยอะไรที่เธอรู้สึกหนักเกินไปอะไรที่เธอต้องแบกต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นภาระเป็นความรับผิดชอบในสิ่งต่างๆนะ นะเดี๋ยวมันกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วเดี๋ยวมันกำลังจะทุเลาลงแล้วเดี๋ยวมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะอะไรที่เธอรู้สึกว่าโอ้โห ทำไมอะไรก็ฉันอะไรก็ฉันนะ ทุกสิ่งอย่างต้องฉันเท่านั้นหรอ อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องแบกไว้ขนาดนี้เชียวหรอ เดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันจะทุเลาลงแล้วนะ แล้วใครที่รอออเดอร์รองานรออะไรอย่างเงี้ยคิวจะยาวเลยคิวจะเยอะเลย งานจะเยอะเลยนะ10ไม้10ไม้คุณจะแบบทำทันทำไหวหรือเปล่านะ ดูต่อดูต่อดูต่อสีดูต่อสีว่า ของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งให้คุณโอ้เขาแอบออกมาแล้วนะ แต่แบบยังไม่เอา ของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณในเร็วๆนี้ในตอนนี้คืออะไรสองดาบ การเลือกการตัดสินใจต้องเปิดใจ เปิดหูเปิดตา นะ อย่าปิดใจ อย่าปิดใจ อย่าปิดหู อย่าปิดตา นะ เปิดใจ นะเลือกตัดสินใจ นะยอมรับหรือว่าอย่าลังเล แล้วก็อย่าท้อนะนะ ของขวัญที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้คือเนี่ยจะมีการแบบมีคนช่วยเห็นไหม5เหรียญเนี่ยคือไม่ต้องกลัวเรื่องการเงินนะเดี๋ยวมันจะมีเข้ามานะเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามา เดี๋ยวจะได้เงิน เดี๋ยวจะมีแบบ นะมีความเมตตา มีคนอุปถัมภ์หรือว่ามีคนช่วย มีคนอะไรอย่างนี้เรื่องการเงินนะ เงินและงานนะ สิ่งดีกำลังจะเกิดขึ้นนะ นะความแบบ การได้รับกำลังจะเกิดขึ้น คุณไม่ต้องกลัวเลยนะจักรวาลไม่ได้ลำเอียง สวรรค์ไม่ได้ลำเอียงนะ โชคชะตาไม่ได้ลำเอียงนะ ท่านรู้ท่านเห็นนะ แล้วท่านกำลังจะช่วยอยู่ เขากำลังจะให้อยู่อะไรประมาณนี้นะมาดูสิของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณในเร็วๆนี้ นี่เขาแอบจะออกเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมตอนที่สับแล้วแบบเขาหงายมาในกองอ่ะเมื่อกี้นี่เองที่บอกไม่เอาหรอกเดี๋ยวถ้าเขาออกเดี๋ยวจะดึงเองนะเอาออกแล้วเนี่ย ได้เงินแบบฟุกๆมีโชคมีลาภอ่ะใครกังวลเรื่องการเงินอยู่ใครไม่สบายใจเรื่องการเงินอยู่เนี่ยเงินกำลังมา เงินกำลังมาเงินจากจักรวาล นี่คือของขวัญเลยนะนี่คือของขวัญเลยนะหนึ่งเหรียญเนี่ยคือของขวัญชิ้นพิเศษเลยของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณเลยส่งมอบให้ไหมยื่นมือมาจากอากาศอะคือมาจากไหนมาจากอากาศเนี่ยนี่คือการได้รับการให้ได้เห็นไหมแล้วก็เนี่ยจักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณมันคือความโชคดีมันคือโอกาสที่ดีมันคือช่องทางแห่งการทำงานทำเงินช่องทางแห่งการทำกินมันคือโอกาสนาทีเงินนาทีทองของคุณมันคือโชคของคุณนะมันคือเงินของคุณมันคือโชคลาภของคุณมันคือสิ่งที่ จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณใครรอเงินได้เงินน่ะ นะบางคนได้ของชิ้นงามได้ของชิ้นดีได้แบบสิ่งดีเลยแหละ นะจักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณนะจักรวาลเตรียมส่งมอบนะนี่คือของขวัญชิ้นงามเลยบางคนจะมีโชคก้อนใหญ่เลยนะได้โชคก้อนใหญ่แบบตั้งตัวได้เลยนะโชคแบบฟุกๆหรือบางคนได้เงินส่วนแบ่งได้เงินพิเศษหรือบางคนก็ประมาณว่าค้าขายดีกำไรเยอะช่วงนี้คือจักรวาลส่งมอบความโชคดีให้คุณนะจักรวาลเตรียมส่งมอบนะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณนะความมั่นคง ชีวิตที่ perfect ชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ชีวิตที่ครบเครื่องครบครันชีวิตที่มีความลงตัวแบบ abundant เลยครบทุกสิ่งอย่างความมั่นคงยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานบุคคลลูกน้องบริวารความรักการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยความมั่นคงอำนาจวาสนาอำนาจบารมีเห็นไหม คน support คนสนับสนุนคนช่วยเหลือคนเกื้อหนุนมีครบมีครบเลย The Emperor โอ้โหไพ่ใหญ่นะไพ่ใหญ่นะไพ่ใหญ่ไพ่คนดวงดีไพ่คนดวงใหญ่ไพ่คนมีวาสนาไพ่คนมีบารมีไพ่คนมีอำนาจ โชคลาภเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นคนหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่สามารถมองเห็นท่านได้แต่เป็นระดับใหญ่ระดับสูงเนี่ยท่านจะให้โชคท่านจะช่วยเหลือท่านจะสนับสนุนท่านจะอุปถัมภ์เห็นไหมคนแบบโอ้ดีนะดวงเธอจะดีฐานบารมีเธอจะสูง นะคนที่ดูคลิปเนี้ยเป็นคนที่ดวงใหญ่นะดวงใหญ่บารมีสูงและเป็นคนที่ดวงแบบดวงรวยด้วยนะอ่ะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณ Devil ช่วงเนี้ย เธอจะได้ในสิ่งที่ต้องการเธอจะได้ในสิ่งที่หวังเธอจะได้ในสิ่งที่ปรารถนาแล้วช่วงนี้เธอมีเสน่ห์ มีเสน่ห์มีคนรักมีคนอยากได้มีคนแบบชอบแล้วใครที่ทำงานกลางคืนหรือทำงานใครเป็นสายดื่มสาย drink บ้าง สายเมาอะไรอย่างนี้นะมีเสน่ห์อยู่นะช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยนะมีคนจะเปย์เธอแล้วมีคนเอาเธอออกจากหัวไม่ได้ มีคนคิดถึงเธอเธอมีแรงดึงดูดเธอมันเสน่ห์แรงเกินต้านมีคนเอาเธอออกจากหัวไม่ได้มีคนทิ้งเธอไม่ได้มีคนลืมเธอไม่ได้มีคนหลงเธอเชื่อไหมเชื่อไหมเชื่อสิ เชื่อสิ Devil มาสักขนาดนี้แล้วอะเขาเรียกว่าต่อมเสน่ห์ทำงาน นะต่อมเสน่ห์ทำงานต่อมซาตานทำงานต่อม Devil ทำงาน เธอมันคือนางแมวยั่วสวาทเธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ มีคนแบบตกหลุมรักแหละมีคนหลงเสน่ห์หลงแบบ นะแบบนี้กับเธอมีคนคิดแบบนี้กับเธอมีคนคิดแบบ18บวกกับเธออยู่ มีคนอยากได้เรือนร่างเธอคิด18บวกกับเธอหรือเธอเองก็ไปคิด18บวกกับใครหรือเปล่า Devil อะ Devil เธอกำลังจะได้ในสิ่งที่เธอปรารถนาเธอกำลังจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการเธอกำลังจะได้สนอง กิเลสของเธอแล้ว <laughs> นะมาดูกันต่อสีมาดูกันต่อสีมาดูกันต่อสีว่า จักรวาลเตรียมส่งมอบสิ่งใด นะจักรวาลเตรียมส่งมอบของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับเธอโอ้มาแบบรวดเร็วเลยนะมาแบบรวดเร็วมาแบบทันใจมาแบบถึงใจมาแบบไวมากมาแบบฟ้าผ่า นะ นะบางคนแบบว่าได้คู่เร็วมาก Devil เนี่ยคือจะได้คู่แล้วแบบเขาจะลุ่มหลงและรักเธอมาก <laughs> เธอจะตกอยู่ในห้วงภวังค์แห่ง กามารมณ์ซึ่งกันและกันอย่างมากแล้วก็เป็นคนที่แบบเธอจะได้แบบเนี่ยรวดเร็วมันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็ว จะมีคนกำลังจะตัดสินใจเลือกเธอตัดสินใจตกลงปรงใจกับเธอแบบรวดเร็วทันใจ นี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณนะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณนะคุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุข ใครที่โสดอยู่คุณจะไม่โสดแล้วคุณจะได้คู่คุณจะได้คนที่มาตอบสนองราคะของตัวคุณแล้วนะแล้วเก้าถ้วยคือคุณจะมีความสุขช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์ช่วงนี้คุณจะอิ่มหมีพรีมันนะอุดมสมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวของเงินทองนะช่วงนี้จะครบเครื่องครบครันนะ นะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณนะอย่าเสียใจอย่ายึดติดกับอดีตจงปล่อยวางมันนะจงปล่อยวางอดีตจงทิ้งอดีตที่ขืนข่มจงทิ้งความผิดหวังนั้นไปจงละทิ้งและ move on ความเสียใจนั้นลงแล้วคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่แล้วคุณจะมีกำลังจะมีคนที่จะมาทำให้คุณมีความสุขมากกว่าคนในอดีตที่เคยทำให้คุณเสียใจและเจ็บปวด นะนี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้คุณมันคือโชคชะตามันคือโชคชะตา ทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีสิ้นสุดลงแล้ว ความเจ็บปวดสิ้นสุดลงแล้ว ความเสียใจสิ้นสุดลงแล้ว ความผิดหวังสิ้นสุดลงแล้ว ความอกหักสิ้นสุดลงแล้ว move on ปล่อยวางและละทิ้ง ต่อจากนี้คือความโชคดี ต่อจากนี้คือความร่ำรวย ต่อจากนี้คือแบบคุณจะสมหวังทุกอย่าง ความรักการงานการเงิน โชคลาภ สิ่งดีจะเกิดขึ้น มันคือโชคชะตาที่คุณจะต้องได้รับ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห นะ นะ คุณฝันคุณจะเป็นจริงแล้ว ฝันคุณจะเป็นจริงแล้ว สิ่งที่คุณรอคอยก็จะเป็นจริงแล้ว สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวังจะเป็นจริงแล้ว move on ทำชีวิตให้สดชื่นสดใส อย่าสงสัย อย่าสงสัยมากเกินไป อย่ามี question mark มากเกินไป อย่ามีเครื่องหมายคำถามในหัวมากเกินไปนะ อย่ารู้สึกกังวลมากเกินไป move on และปล่อยวาง แล้วสิ่งดีๆ มันจะไหลเข้ามา โอเค ประมาณนี้นะ นี่คือของขวัญชิ้นงามที่จักรวาลเตรียมส่งมอบให้กับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะ สวัสดีค่ะ